คราวนี้มาดูเรื่องของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงกันบ้างนะคะซึ่งทางกรมการขนส่งทางรางเนี่ยก็ได้ข้อสรุปแนวทางการก่อสร้างแล้วนะคะในส่วนของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยร่วมกับการอนุรักษ์โบราณสถานเนี่ยนะคะโดยไม่ต้องมีการเวนคืนที่ดินเพิ่มเติมเตรียมรื้อย้ายโบราณสถานเจ็ดคูหาก่อนประกอบคืนสู่สภาพเดิมค่ะ นายอธิภูจิตรานุเคราะห์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางรางและคณะมีการลงพื้นที่ติดตามงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงในช่วงเตาปูนราชบุรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะหรือว่าสายสีม่วงใต้โดยติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างจุดต่างๆก็คือบริเวณกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสถานีสามยอดสถานีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าและสถานีพระประแดงโดยปัจจุบันมีความคืบหน้างานโยธาในภาพรวมแล้ว สามสิบสามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางรางบอกว่าประเด็นการก่อสร้างสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยร่วมกับการอนุรักษ์โบราณสถานเป็นตึกนะคะสองชั้นเจ็ดคูหาปัจจุบันเนี่ยได้ข้อสรุปแนวทางการก่อสร้างโดยไม่ต้องเวนคืนที่ดินเพิ่มเติมนะคะโดยการรื้อย้ายโบราณสถานจะดำเนินการตามแนวทางที่หารือกับกรมศิลปากรโดยตัดชิ้นส่วนโบราณสถานแล้วก็รื้อย้ายออกเพื่อดำเนินการก่อสร้างจากนั้นจึงนำชิ้นส่วนมาประกอบคืนสภาพเดิมโดยกรมการขนส่งทางรางนะคะขอให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เร่งเสนอกรมศิลปากรพิจารณารายละเอียดการอนุรักษ์วิธีการรื้อถอนแล้วก็การจัดเก็บชิ้นส่วนโบราณสถานและติดตามผลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การก่อสร้างเนี่ยดำเนินต่อไปได้โครงการรถไฟฟ้าสาย ม่วงใต้นะคะช่วงเตาปูนราชบุรณะมีระยะทางรวม ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรจำนวน สิบเจ็ด สถานีแบ่งเป็นหนึ่งโครงสร้างทางวิ่งใต้ดินระยะทาง สิบสามจุดหก กิโลเมตรนะคะก็มีสถานีใต้ดินเนี่ยสิบสถานีด้วยกันก็คือสถานีรัฐสภาศรีย่านวชิรพยาบาลหอสมุดแห่งชาติบางขุนพรหมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสามยอดสะพานพุทธวงเวียนใหญ่สำเร็จสองคือโครงสร้างทางวิ่งยกระดับระยะทาง สิบ กิโลเมตรมีสถานียกระดับ เจ็ด สถานีนะคะก็คือสถานีดาวคะนองบางประแก้วบางประกอกประชาอุทิศราชบุรณะพระประแดงแล้วก็สถานีครุในรฟม.เริ่มก่อสร้างโครงการตั้งแต่เมษายนปี หกห้า คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ